ดูดูซาไกเล่นน้ำ
ออกขวาไปเลย
ซ้ายเดี๋ยวพี่ <laughs> ไม่ถนัดเลยอะ
เพราะออกซ้ายมันมีพื้นฐานมันไปได้อยู่แล้วไงออกขวาอย่างมากก็สิบทีอย่างนี้
อยากไปโค้งแล้ว
ยังยืนไม่ได้เลยเฮีย
ผมเอาซ้ายไปโค้งไม่เข้าครับ
รู้จะสักโค้งไหมครับ โค้งนี่
ไม่อยากจะบอกเราซ้ายยังเลี้ยวไม่ได้เลย ไปซ้ายแล้วเลี้ยวไม่ได้แล้วคว่ำทุกทีเลย
สายสายผมเป็นอาทิตย์หนึ่ง
เออ
ผมถนัดซ้ายแล้วแต่สายอาทิตย์หนึ่งกว่าจะโค้งได้ พอโค้งได้ปุ๊บ ง่ายเลย
แล้วไอ้เนี่ย
ดูเหมือนง่ายเลย
ทำได้อยู่สี่ห้าที
เจ๊ เจ๊
ทำได้อยู่สี่ห้าทีแต่พอมีทีนึงเนี่ยแล้วมัน
เอ้า เหนื่อย
ดึงแล้วเล่นหน้าฟ้าเลยอ่ะ มันไม่เอาอีกเลย
ไม่แห้ง
ผมเชื่อว่าแห้งกับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้
ก็ได้แล้วพอซ้ายแล้วขวาแล้วขวา
อยู่ในช่องหน้าพี่ เห็นไหมครับเห็นไอ้ปาร์คไหมครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นู่นไกลๆนู่นนะครับ มาแล้วพี่มาแล้ว ชูสองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
เดี๋ยวมาดูพี่ออมเล่นต่อครับ
หาบอกของตัวเอง โอเค
มีอะไรจะพูดกับ กับแม่ไหมครับ
เออ โอ้ยเหนื่อยมากครับ นี่บอร์ดคู่ใจผม
แล้วเขาบอกของเขาไอ้เหี้ย
โอเค โอ้แล้วโอเค สนุกมากครับ มาเล่นกันเยอะๆ